ถ้าท่านได้ไปสร้างเมืองอยู่ณเมืองเตียงหัน ก็จะหาอันตรายมิได้ ดุจดังคำเด็ก ร้องเพลงเล่นเป็นสุภนิมิตนั้นนั่นแหละ ลิยูชี้แจงอย่างนี้ ความจริงโดยลึกซึ้งนั้นก็คือว่าให้หนีนั่นเองแหละ หนีไปตั้งหลักกันเมืองใหม่นู่นเลยทีเดียวละ แต่เราก็ กล่าวอ้างลางอ้างเหตุอ้างผล จะสิ้นเชื้อสิ้นวงดังกล่าวกันทั้งปวงนี้ให้ตังโต๊ะฟังให้เพลินไปอย่างนั้นเอง ตังโต๊ะได้ฟังก็มีความยินดีนักละก็จึงว่าแกลิยูอะ ซึ่งท่านกล่าวมาเราเพิ่งแจ้งณบัดนี้ แล้วตังโต๊ะก็ยกกองทัพ กลับเข้าไปในเมืองหลวง ครั้นเวลารุ่งเช้า ตังโต๊ะก็จึงให้หาขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยเข้ามาพร้อมกันในที่เฝ้า เขาเป็นเซียงกงนี่ เรียกว่าเป็นผู้ช่วยราชการเป็น อัครมหาเสนาบดีหรือจะเรียกว่าเป็นมหาอุปราชอย่างไรก็ตามแต่มีอำนาจสิทธิ์ขาดทั้งปวงอยู่แล้ว เมื่อเรียกขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยมาพร้อมกันแล้วก็พูดว่า เราดูในตำรา เห็นชะตาเมืองลกเอียงนี้ ซึ่งเป็นเมืองฝ่ายตะวันออกเนี่ย จะร่วงโรยสูญเสียแล้ว ฝ่ายเมืองตะวันตก จะวัฒนาการเจริญรุ่งเรืองไปภายหน้า เราจะเชิญเสด็จพระเจ้าเฮียนเต้ ไปสร้างเมืองอยู่ณเมืองเตียงหัน ให้ขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวง พากันอพยพไปตั้งอยู่ด้วยกัน ต่างโต๊ะว่าอย่างนี้แหละเปิดตำราแล้วตำราว่าอย่างนี้ ต้องย้ายเมืองอพยพไปสร้างเมืองใหม่ ฝ่ายเอียวปิวก็จึงว่า อันเมืองลกเอียงนี้ พระเจ้าฮั่นกองบูสร้างเมืองสั่งสมราชสมบัติมาเป็นเวลาช้านาน ถึง12ชั่วองค์มหากษัตริย์แล้ว และท่านใช้ทิ้งเมืองลกเอียงเสีย จะไปตั้งเมืองเตียงหันนั้น ข้าพเจ้าเห็นว่าบ้านเมืองยังไม่สงบ อาณาประชาราษฎรจะได้รับความเดือดร้อนนัก อันคำโบราณกล่าวไว้ว่า อุปมาดังเรือนน่ะ ถ้าจะรื้อลงนั้นน่ะมันง่าย ซึ่งจะปลูกสร้างขึ้นใหม่นั้นน่ะยากนัก ถ้าท่านไม่ฟังข้าพเจ้า จะขืนยกไปตั้งอยู่ในเมืองเตียงหันนั้น เห็นราษฎรทั้งปวงจะแตกตื่นไป กว่าจะเกลี้ยกล่อมซ่องสุมเข้ามาได้ก็ยากนัก ซึ่งข้าพเจ้าว่าทั้งนี้นะ ขอท่านดำริดูให้จงควรเถอะ เอียวปิวก็ว่ามีเหตุมีผลละ แต่ต่างโต๊ะได้ฟังก็โกรธ ก็จึงว่าตัวเราเป็นมหาอุปราช จะสั่งข้าราชการสิ่งใดก็เป็นสิทธิ์ขาด ก็เราดูตำราแล้วนะเห็นว่าดีและร้ายแล้ว เราจึงได้สั่ง และตัวบังอาจขัดไว้เฉเนี่ยมิชอบ นี่เอียวปิวถูกกำราบ เงียบไป อุยอวนอุยอวน อุยอวนก็จึงพูดขึ้นแก่ตังโต๊ะว่า ซึ่งเอียวปิวทัดทานนั้นชอบอยู่ เหมือนครั้งอองมังเป็นขบฏ ชิงเอาราชสมบัติแล้วก็เผาเมืองเสีย เมืองนั้นก็ยังเป็นป่าอยู่ ถ้าท่านละเมืองนี้ไปเสีย แล้วไปเอาป่าเป็นเมืองนั่นน่ะข้าพเจ้าเห็นไม่ควร คือว่าเมืองเตียงหันน่ะร้างไปแล้ว แต่ความจริงตรงนี้ตามแผนของลิยูให้ตังโตย้ายไปเนี่ย โดยลึกซึ้งก็เพื่อการหนีข้าศึกศัตรูด้านนี้ด้วยนั่นเองแหละ เอาอุยอวนให้เหตุให้ผลอย่างนี้ ตังโตก็ตอบว่า เราอะ เห็นว่าข้างทิศตะวันออกเนี่ยเกิดจราจร โจรมันทำอันตรายต่างๆมาเป็นหลายครั้ง และเมืองเตียงหัน ก็เป็นเมืองหลวงอยู่แต่ก่อน เราเห็นภูมิลำเนาชอบกลอยู่ แล้วก็มีภูเขาและศิรา ซึ่งจะทำการ สร้างเมืองนั้นก็อยู่ใกล้ ทำแต่เดือนหนึ่งก็จะสำเร็จการ ก็จะได้เป็นสุขด้วยกัน ขุนนางทั้งปวง อย่าได้ขัดขวางเราสืบไปเลย ต่างโต๊ะตัดความเช่นนี้เลย ทีนี้ฝ่าย ซุนซอง ก็ห้ามต่างโต๊ะเช่นคำอุยอวนอีกแหละ ด้วยเหตุผลนั่นเดียวกันนั่นแหละ ต่างโต๊ะก็ตอบว่า เราน่ะจะทนุบำรุงราชสมบัตินี้เป็นการใหญ่หลวง อุปมาเหมือนโค่นต้นไม้ทำไร่ จะมาคิดเสียดายต้นไม้อยู่แล้ว ก็จะไม่ได้ข้าวกิน นี่ เขาว่าอย่างนี้ และต่างโต๊ะก็สั่งให้ถอด เอียวปิว อุยอวน และซุนชอง สามคนผู้มาทัดทานนี้ออกเสียจากที่ขุนนาง แล้วต่างโต๊ะก็ขึ้นเกวียนจะกลับที่อยู่ ครั้นออกมานอกประตูวัง ก็พบเอียวปี กับเหงาเข่ง เข้ามาคำนับอยู่ตรงหน้าเกวียน ตั๋งโต๊ะก็ถามว่า ท่านทั้งสองน่ะ จะมีข้อราชการสิ่งใดกับเราหรือ เอียวปีกับเหงาเข่งก็จึงว่า ข้าพเจ้าได้ยินกิตติศัพท์ว่าท่านจะเทเมืองนี้ ไปสร้างอยู่ณเมืองเตียงหัน ข้าพเจ้าเห็นไม่ควร จึงเข้ามาหวังจะห้ามท่าน ตั๋งโต๊ะได้ฟังก็โกรธ ก็จึงว่าตัวท่านทั้งสองนี้ แต่ก่อนนั้น ก็ได้ว่ากล่าวให้เราน่ะ แต่งตั้งไอ้อ้วนเสี้ยว ขึ้นเป็นเจ้าเมืองปุดไห่ เราก็ทำตามคำเจ้า หวังว่าจะได้เลี้ยงน้ำใจมันไว้ แต่บัดนี้สิ อ้วนเสี้ยวแหละ มันกลับมาทำร้ายแก่เรา ตัวทั้งสองเนี่ยคบคิดเป็นสายสนกลในกับอ้วนเสี้ยวเป็นมั่นคง แล้วตั๋งโต๊ะก็สั่งบูซูให้เอาตัวเอียวปีกับเหงาเข่งนี่ไปฆ่าเสีย แล้วตั๋งโต๊ะก็กลับไปยังที่อยู่ และจึงสั่งกำหนดวัน ที่จะยกไปตั้งอยู่ณเมืองเตียงหัน ลิยูนั้น ลิยู เขยขวัญ ผู้เป็นมันสมองสำคัญของตั๋งโต๊ะเนี่ย ก็ได้เข้าไปพูดกับตั๋งโต๊ะว่า ซึ่งท่านจะยกไปสร้างเมืองใหม่นั้น อาหารและเงินทองในท้องพระคลังเนี่ย ยังมีอยู่ แต่ว่าน้อย เห็นจะไม่พอทำการ นี่ลิยูมันสมองคนสำคัญ มีวิธีการหาเงินให้แก่ท่านตั๋งจังยิงโต๊ะที่ประหลาดพิกลกว่าเขาทั้งปวงละ ลิยูกล่าวถึงว่าเงินทองในท้องพระคลังนี่มันมีไม่พอ ในเมืองลกเอียงเนี่ย ผู้ซึ่งเป็นเศรษฐีพ่อค้าค้าบดีร่ำรวยมีเงินมีทองข้าวของเป็นอันมาก ก็ขอให้ท่านไปริบเอามาเข้าท้องพระคลังเสียก่อน จึงจะได้เอาไปทำการได้สะดวก คือสร้างบ้านสร้างเมืองนี่มันต้องใช้เงินใช้ทอง อันหนึ่งแต่บรรดาพวกของอ้วนเสี้ยว ซึ่งอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยก็มีอยู่เป็นอันมาก ขอให้ท่านจับฆ่าเสียให้สิ้น แล้วก็ริบเอาทรัพย์สินสิ่งของทั้งปวงเข้าท้องพระคลังไว้ นี่วิธีการหาเงินของลิยู ให้กระทำเช่นนี้ ตั๋งโต๊ะเห็นชอบด้วย จัดทหาร 5,000 ให้เที่ยวไปริบอาณาประชาราษฎรที่มีเงินทองข้าวของ ใครร่ำใครรวยมีข้าวของเงินทองก็ให้ทหารไปริบเอามาหมด ทีนี้พรรคพวกอ้วนเสี้ยวนั้น ก็จับตัวมาแล้วก็มัดไว้ แล้วก็เอาธงเนี่ยปักไว้บนศีรษะ นี่ลองนึกดู นะครับ เอาธงไปปักบนศีรษะนะ เขียนอักษร สองตัวว่าเป็นขบถ แล้วเอาตัวไปฆ่าเสีย แล้วก็ริบเอาเงินทองให้ตังโต๊ะได้เป็นอันมากทีเดียว แล้วตังโต๊ะก็จึงให้ลิฉุย กุยกี ขับต้อนอาณาประชาราษฎรในเมืองลกเอียง ไปตั้งอยู่ณเมืองเตียงหันให้สิ้นเชิง ลิฉุยกุยกีได้รับคำสั่งจากตังโต๊ะ ให้ไปขับต้อน คำนี้มันก็บอกชัดอยู่ ก็ อาณาประชาราษฎรก็เหมือนสัตว์นั่นแหละ ทั้งขับทั้งต้อน ลิฉุยกุยกีก็ต้อน อาณาประชาราษฎรไป ผู้คนทั้งหญิงทั้งชายเด็กเล็ก ได้ประมาณ600-700 หมื่น 600-700 หมื่นนะ ทั้งหมดลกเอียงเป็นเมืองหลวงเมืองใหญ่ สร้างมาอยู่12ชั่วกษัตริย์เนี่ย ก็ย่อมจะแน่นหนา นี่ผู้คนตั้ง600-700 หมื่นนะ ไม่ใช่60-70 หมื่นนะ และทหารต่างโต๊ะ ก็อพยพเป็นกองกอง อาณาประชาราษฎรนั้นเหยียบกันตายเป็นอันมาก และเหล่าทหาร ก็เข้าช่วงชิงเอาทรัพย์สินสิ่งของของราษฎร ฉุดรากภรรยาของชาวเมืองและลูกสาวซึ่งพ่อแม่พี่น้อง ไปด้วยกันนั่นแหละเอามาทำอันตรายเสียด้วยอำนาจตนอย่างนั้นแหละ บรรดาประชาราษฎรได้รับความเดือดร้อนเป็นอันมาก เสียงร้องไห้คร่ำครวญนั้นอึงคะนึงไป นี่ลิฉุยกุยกีกระทำอย่างนี้ ตังโต๊ะทำยังไงต่อไปล่ะ ตังโต๊ะนั้น สั่งการลิฉุยกุยกีแล้วตนเองก็เตรียมการทั้งปวงพร้อม และเพื่อ ให้การโยกย้ายสมโนครัวเนี่ย เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตังโต๊ะให้ทหารเอาเพลิงจุดขึ้นในเมืองลกเอียง เผาไหม้สิ้นทั้งเมืองเลย เอาย้อนนึกดู คน600-700 หมื่น มันกี่บ้านกี่ครัวกี่เรือนกัน นะครับ ก็เอาว่ากันง่ายๆก็เป็นร้อยหมื่นครอบครัวแหละ ต่างโต๊ะสั่งให้ฐานเอาเพลิงจุดเลยทีเดียว ใครไม่ไป จะอยู่ได้อย่างไร เพลิงลุกไหม้เมืองขึ้นทั้งสิ้น เมื่อตั้งโต๊ะสั่งให้เผาเมืองสิ้น ก็ต้องกล่าวว่าเอาไฟจุดตูดเลย ไม่ไปก็ไม่เหลือ คือถ้าอยู่ก็ไม่มีเหลือ แล้วก็สั่งลิโป้ นี่สั่งการต่อไปอีก ให้คุมฐานไปขุดศพ พระมหากษัตริย์ซึ่งฝังไว้แต่ก่อนๆนู่นน่ะ เรียกไปขุดห่วงซุยพระมหากษัตริย์ต่างๆให้เก็บเอาทรัพย์สินสิ่งของที่ฝังไว้กับที่ฝังศพนั่นน่ะ อันนี้ตามธรรมเนียมจีนแต่โบราณนู่นน่ะ เมื่อพระมหากษัตริย์หรือว่า เศรษฐีขุนนางผู้ใหญ่ เสนาบดีผู้มีทรัพย์สินเงินทอง ล้มตายลงไปญาติพี่น้องก็จะเอาทรัพย์สมบัติทั้งปวงฝังลงไปด้วยน่ะ นี่ ท่าน ตังจังยิงโตะ สั่งบุตรสุดที่รักคือลิเฟงเซียนโปให้ไปทำการนี้ ก็ไม่ยากแก่ที่ลิโป้จะกระทำ ลิโป้ก็สั่งฐานไปกระทำการนี้ตามคำสั่ง ไปขุดห่วงซุยต่างๆเก็บเอาทรัพย์สินสิ่งของที่ฝังไว้กับศพ เงินทองมากมาย ทหารทั้งปวงเนี่ย ก็กระทำการต่อไป โดย ไปขุดเอาเงินทองอย่างที่ฝังศพของนาประชาราษฎรต่างๆ ที่เป็นข้าบดีที่ฝังศพใครก็ตามเถอะ ก็ไปขุด เอาทรัพย์สินเงินทองมาเป็นประโยชน์ตนเป็นอันมากทีเดียว คือกระทำการต่อไปอีก ที่เอาไปเป็นประโยชน์ของตนก็เอาไป ที่ต้องเข้า หลวงเข้าท้องพระคลังหรือเข้าคลังท่านตังโต๊ะก็เข้าคลังท่านตังโต๊ะไป จะเข้าคลังใครก็คลังใครแหละ แล้วตังโต๊ะก็ขนทรัพย์ สิ่งของทั้งปวงนั้นขึ้นบรรทุกเกวียน เป็นหลายพันเล่มเกวียน แล้วก็เชิญเสด็จพระเจ้าเฮียนเต้ กับนักสนมนางในทั้งปวงพร้อมแล้ว ก็ยกไป ขณะนั้นเตียวหงิม ซึ่งออกไปตั้งอยู่หน้าด่านกิสุยกวนกับหัวหยง และหัวหยง ก็เสียหัวให้แก่ซุนกวนไปแล้วนั้น และบรรดาทหารที่รักษาด่านเฮาโลกกวน ครั้นรู้ว่าต่างโตเทเมืองลกเอียงเสียแล้ว เขาเรียกว่าเทเมืองเลย คือล่มเมืองคว่ำเมืองเผาเมือง ขนทรัพย์สมบัติทั้งปวงไปหมดแล้ว เตียวหงิมจะอยู่อย่างไรล่ะ หัวหยงฝีมือดีก็ตายไปแล้ว เตียวหงิมก็คุมทหาร ตามต่างโต๊ะไป ทีนี้ ฝ่ายซุนเกียน ที่นำทัพมาประชิดติดด่านกิสุยกวนอยู่เนี่ย เห็นด่านมันสงัดเงียบ ดูพิกลอยู่ และบรรดานายทัพ ทั้ง18หัวเมือง กับเล่าปีกวนอูเตียวหุยด้วย ก็รู้ข่าว คือข่าวนี้มันไม่ใช่ข่าว เล็กๆมันไม่ใช่ปิดกันได้เงียบๆก็กระเซ็นกระสายออกมารู้จนได้ละมันยากเหลือเกินที่จะปิดบัง เป็นว่ารู้ข่าวว่าต่างโต๊ะเทเมืองเสียแล้ว ก็ยกทหารขึ้นไปเมืองลกเอียง ก็เห็นเพลิงไหม้เมืองลกเอียงอยู่สิ้นทั้งเมือง ไม่ได้มีผู้คนเลย ก็สั่งให้ทหารเข้าไปดับเพลิงจนสงบ ก็เหลือแต่ซากเมือง แล้วทัพหัวเมืองทั้งปวงทั้ง18หัวเมืองนั้น ก็ตั้งทัพอยู่ในเมืองลกเอียง ซึ่งเหลือแต่ซากเมืองที่เหลือจากเพลิงเผา เป็นอันว่ากองทัพ 17-18 หัวเมือง เข้าเมืองลกเอียงได้ แต่เมื่อลกเอียงวอดวายแล้ว ก็ จะต้องกราบขออภัยว่า คิดว่าแม้แต่สุนัขสักตัวหนึ่งก็มิได้หลงเหลืออยู่ เพราะวัดก่อนออกจากเมืองตังโต๊ะสั่งให้เผาผลาญสิ้น แม้แต่ทรัพย์ที่ฝังอยู่ในดินตามฮวงซุยก็สั่งให้ขุดไปหมดแล้วชะนี้ เอากองทัพหัวเมืองเข้าเมืองลกเอียงได้ ก็เหลือแต่ซากเมือง โจโฉก็ว่าแกอ้วนเสี้ยวว่า ตังโต๊ะให้เผาเมืองเสีย แล้วยกหนีไปข้างทิศตะวันตก และพระเจ้าเฮียนเต้นั้น เราก็ยังไม่รู้ว่าดีและร้าย ซึ่งตังโต๊ะยกไปนั้น เห็นอาณาประชาราษฎรจะได้ความเดือดร้อนนัก และเป็นไฉนท่านมานิ่งอยู่ชะนี้ ขอให้ยกกองทัพติดตามไปทำการเถอะ เห็นจะจับตังโต๊ะได้สะดวก โจโฉว่าอย่างนี้ ซึ่งว่ากันตามรูปการก็ควรจะเป็นเช่นนั้นน่ะ เพราะกำลังยกหนีไปอย่างนี้ ถ้าติดตามไปคงจะทันแล้วก็จะจับตัวได้ละ แต่อ้วนเสี้ยว กับหัวเมืองทั้งปวงอีกหลายเมือง ได้ตอบว่า ทหารเราน่ะยังอิดโรยนัก จำเราจะต้องพักไพร่พลให้มีกำลังขึ้นก่อน จึงจะคิดการสืบไปได้ โจโฉ นายฐานหนุ่มเลือดร้อนผู้นี้ ได้ฟังนั้นก็คิดแต่ในใจว่า ซึ่งจะทำการใหญ่กับหัวเมืองทั้งปวงเหล่านี้ อุปมาดังคิดกับเด็กเลี้ยงโค โจโฉคิดดังนี้แล้ว เหมือนทำการด้วยเด็กเลี้ยงโค โจโฉคิดดังนี้ก็จึงจัดฐานพรรคพวกของตนก็ได้ประมาณ10,000 เศษ มีสำคัญก็แห่หัวตุ้นแห่หัวเอียน โจหองโจหยินลิเตียนงักจิ้นนี่ เป็น ทหารคู่ใจสำคัญอยู่6 คนด้วยกันเนี่ย พร้อมกับฐานทั้งปวงประมาณ10,000 เศษเท่านั้นเอง คือโจโฉไม่ได้เป็นเจ้าเมืองกับเขา ได้แต่ไปตั้งกองเกลี้ยกล่อมขึ้นมาได้ ก็มีพรรคพวกร่วมใจที่สำคัญอยู่6 คนนี่ และทหารอีกประมาณ10,000 เศษ โจโฉ พร้อมด้วยฐานทั้งปวงนั้นก็รีบตามกองทัพตังโต๊ะไป ติดตามไปทั้งกลางวันและกลางคืนทีเดียว ฝ่ายตังโต๊ะนั้น ครั้นยกมาถึงเมืองเอ็งหยง และชีเอ็งซึ่งเป็นเจ้าเมืองรู้ข่าวเนี่ยก็ออกมารับตังโต๊ะ ลิยูก็ว่าแก่ตังโต๊ะว่า ซึ่งยกมาจากเมืองหลวงครั้งนี้ เกลือกพวกศัตรูจะยกตามมา ฝ่ายทัพเราน่ะจะต้านทานมิทัน ก็จะเสียท่วงที ขอให้ซีเอ๋งเนี่ย คุมฐานไปซุ่มอยู่บนเขาใหญ่ต้นทางนู่น ถ้ากองทัพ18หัวเมืองยกตามมา ก็ให้ซีเอ๋งออกรบสกัด ถ้ากองทัพนั้นล่วงขึ้นมาได้ รบกับกองทัพของเรา ก็ให้ซีเอ๋งน่ะ นำทัพตีกระหนาบหลังเข้ามา ทัพที่ตามมานั้นก็จะเสียทีแก่เราเป็นมั่นคง เอาลิยูมันสมองคนสำคัญว่าการให้ดังนี้ คือให้ยีเอ๋งไปสกัดกั้นแต่ถ้าสกัดไม่ทัน หมายความกองทัพ18หัวเมืองยกร่วงเข้ามาก่อน ค่อยซีเอ๋งน่ะเป็นกองตีกระหนาบหลังขึ้นมา ต่างโต๊ะก็เห็นชอบด้วย ค่อยซีเอ๋งคุมฐานยกไปซุ่มอยู่ณ เขาต้นทาง แล้วค่อยลิโป้ ลิฉุยกุยกี คุมฐานลงไปเดินเป็นกระบวนทัพหลัง เพื่อคอยป้องกันเป็นกองหลังคอยป้องกันระวัง ข้าศึกศัตรูจะตามมา ทีนี้ข้างฝ่ายโจโฉ ก็พรายพลประมาณ10,000 เดียว ยกทัพติดตามร่วงเข้ามาเข้าต้นทางแล้ว ขณะนั้นลิโป้ ได้ยินเสียงรีพลตามอื้ออึงมา ลิโป้ก็จึงคิดว่าลิยูคนนี้เนี่ย เขยขวัญตังโต๊ะผู้นี้เป็นคนมีสติปัญญา คิดสิ่งใดไม่ได้ผิดเลยอะ ลิโป้ให้นึกสรรเสริญปัญญาลิยูอยู่ ครั้นแล้วเห็นกองทัพโจโฉยกเข้ามาใกล้ ลิโป้ค่อยกลับหน้าทหารเข้ารับเข้าไว้ โจโฉก็ขับม้าขึ้นมาหน้าทหาร แล้วก็ร้องว่า ไอ้พวกขบฏ มึงจะพาเสด็จพระเจ้าเฮียนเต้ไปแห่งใด ลิโป้ได้ยินนั้นก็ร้องตอบมาว่า ตัวมึงแหละเป็นคนอกตัญญู มหาอุปราชชุบเลี้ยงให้มีความสุข แต่ยังหารู้จักคุณไม่ กลับทรยศทำร้าย ครั้นไม่สมความคิดแล้วสิ ก็หนีไปคบกันมา จะทำอันตรายชนิดอีกเล่า นี่ลิโป้ก็ด่าโจโฉอย่างนี้ อาจจะว่าถูกต้องก็ได้ แห่หัวตุ้นได้ฟังลิโป้ดังก็โกรธขับม้าเข้าไปรบกับลิโป้ รบได้5 เพลง ลิฉุยก็ขับม้าคุมฐานเข้ามารบทางด้านขวา โจโฉก็แห่หัวเอียน คุมทหารเข้ารบกับลิฉุย และกุยกีนี่พวกลิโป้ ขับม้าคุมทหารเข้ารบทางด้านซ้าย โจโฉค่อยโจหยิน คุมทหารเข้ารบกับกุยกีรบกันเป็นสามารถทีเดียว เสียงสู้รบของทหารทั้งสองฝ่ายนะ อึงคนึงเอิกกระเริกดังแผ่นดินจะถล่ม แห่หัวตุนนะเห็นว่ากำลังน้อยกว่าลิโป้ จะสู้ต่อไปมิได้ก็ขับม้าหนี ฝ่ายลิโป้ก็ขับม้าไล่ตาม ฟันทหารโจโฉแตกตื่นล้มตายเป็นอันมากทีเดียว และโจโฉกับทหารที่เหลือนั้นน่ะ ก็ถอยหลังไปถึงภูเขาต้นทาง พอเวลา2 ยาม แสงเดือนสว่าง เห็นรีพลอิดโรยนัก ก็จึงให้หยุดอยู่ หุงหาอาหารกันก่อน แต่ก็ข้าวยังไม่ทันสุก ยังไม่ทันได้กินหรอก ฝ่ายซีเอ็ง ตามแผนการของลิยู ที่ตั้งโต๊ะให้ซีเอ็งมาซุ่มอยู่นะ ซีเอ็งเห็นนั้นก็ยกฐานออกโจมตีฐานโจโฉทีเดียว ทหารโจโฉนะอิดโรยนัก กำลังหุงหาอาหารอยู่ไม่ทันรู้ตัวก็ตกใจตื่นแตกกระจายไป โจโฉเจ้าทหารหนุ่มคนนี้ก็เพ่นขึ้นหลังมา ไปพบซีเอ็งเขาก็ตกใจ ชักมาบ่ายหน้าจะหนีไปทางอื่น ซีเอ็งก็ยิงเกาทันไปถูกติดที่ไหล่โจโฉ โจโฉถูกเกาทันซีเอ็งติดไหล่ก็ขับมาหนีผ่านภูเขาไป ฝ่ายฐานซีเอ็งเห็นก็เอาทวนแทงถูกมาโจโฉล้มลง แล้วก็จับโจโฉไว้ได้ ฝ่ายโจหองติดตามมาทันเข้า เห็นทหารซีเอ๋งจับโจโฉไว้เช่นนั้นน่ะ ก็ขับม้าเข้าไล่ฟันทหารนั้นล้มตายเป็นหลายคนทีเดียว โจหองนี่ฝีมือดี ที่เหลือนอกนั้นก็ตกใจจำต้องทิ้งโจโฉเสีย โจโฉน่ะถูกเกาทัน ติดไหลอยู่นะเจ็บปวดเป็นสาหัสนัก ก็จึงว่าแก่โจหองว่า ท่านจงเร่งเร่งหนีเอาชีวิตรอดไปเถิด โจหองก็จึงว่า ท่านป่วยหนักอยู่ จงขึ้นขี่ม้าเถอะ ข้าพเจ้าจะเดินเท้ารบป้องกันท่านไปเอง นี่โจหองก็ยอดทหาร โจโฉก็ตอบว่า ซึ่งท่านจะเดินเท้า ที่จะรบต่อไปได้นะ จะเหมือนดังขี่ม้าหรือ โจหองก็จึงว่า แผ่นดินเป็นจราจนครั้งนี้ หาผู้ใดจะคิดทนุบำรุงไม่ หากได้ท่านเป็นต้นคิด หัวเมืองทั้งปวง จึงได้พลอยมาทำการด้วย ถ้าชีวิตข้าพเจ้าจะตายนะก็ตายไปเสียเถิด ขอให้ท่านรอดอยู่ จะได้คิดการทนุบำรุงแผ่นดินสืบไป โจโฉได้ฟัง โจหอง นายทหารคู่ใจร่วมแส่กล่าวฉะนั้นนะก็บอกว่าขอบใจท่านนัก และโจโฉก็ขึ้นขี่ม้าของโจหอง โจหองต้องเดินแล้วนี่ก็ถอดเกราะทิ้ง คือถ้าขี่ม้าแล้วก็ใส่เกราะได้ นี่ต้องเดินแล้วไม่ไหว ก็ถอดเกราะทิ้งเสีย ถือง้าว เดินตามม้าโจโฉไป เป็นนั้นว่าโจโฉนำกองทัพติดตามตั๋งโต๊ะมาเนี่ย ย่ำแย่เลย การหนี เป็นไปด้วยความ ลำบาก ทุกยากทุรกันดารนัก โจโฉได้ขี่ม้าโจหอง เดินตามม้า ครั้นเวลาประมาณ3 ยามเศษ ก็ถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง ได้ยินเสียงทหารตามมาข้างหลัง โจโฉก็ว่าแก่โจหองว่า จะหนีไปข้างหน้า แม่น้ำก็ขวางกั้นหน้าอยู่ ศัตรูก็ตามมา เห็นชีวิตเราจะตายอยู่ที่นี่เป็นมั่นคง โจโฉก็โจโฉแหละ ถึงที่จะตายขึ้นมาก็รำพันออกมาชะนี้เหมือนกัน ท่านโจหองก็จึงว่า ข้าพเจ้าจะพาท่านไปให้รอด และโจหองก็ถอดเสื้อทิ้งอีก จะถอดเกราะทิ้งแล้วนะตอนนี้ถอดเสื้อทิ้ง แล้วเอาโจโฉขี่คอ โจหองก็ข้ามแม่น้ำไปถึงฝั่งอีกฟากหนึ่ง อันนี้ต้องเรียกว่าโจโฉ ว่ายน้ำไม่เป็นหรืออย่างไรก็ตามเถอะ หรือจะว่ากระปรกกระเปรี้ยแย่ก็อย่างไรก็ได้ ต้องขี่คอโจหองข้ามแม่น้ำไปถึงฝั่ง อีกฟากหนึ่ง ราวทหารที่ตามมานะ เป็นทหารของซีเอ๋งนั่นเอง ที่มาโดยคำสั่งตั้งโต๊ะนะ ครั้นตามมาถึงริมแม่น้ำ เห็นโจโฉข้ามฟากไปแล้ว ก็ชวนเกาทันระดมยิงไป ข้างฝ่ายโจหอง ก็พาโจโฉค่อยเดินไป ตอนนี้ต้องค่อยเดินสิกระปรกกระเปรี้ยแทบจะสิ้นแรง แทบจะขาดใจตายอยู่แล้วล่ะ ค่อยเดินได้ประมาณ30เส้น ก็พอดีรุ่งเช้า ก็หยุดเข้าพักข้างเนินเขาแห่งหนึ่ง ซีเอ๋งนั้น คุมทหารข้ามน้ำติดตามมาอีกอะ เห็นโจโฉกับโจหองหยุดอยู่ ค่อยทหารทั้งปวงเข้าล้อมไว้ บัดนี้เอาละสิ โจเม่งเต้โฉ นายฐานหนุ่มฉกรรจ์ แต่ถ้าจะกล่าวไปแล้วนะครับ เรายังไม่มีโอกาสได้ รู้ได้ทราบ ว่าโจโฉเคยรบราฆ่าฟันกับใครด้วยฝีไม้ลายมือประการใดอย่างไร ก็เพียงแต่รู้ว่าเมื่อน้อย มักจะชอบขี่ม้าเอาเกาทันไป ยิงสัตว์เล่น แต่นี่เรื่องฝีไม้ลายมือนี่ยังไม่เห็นและบัดนี้ เขาทั้งสอง ถูกทหารซีเอ็งล้อมอยู่ แต่ว่าโดยประการใด ฟ้าดินกำหนดไว้หรือไร ที่จะไม่ให้โจโฉถึงที่ตายนะบัดเนี้ย คือฝ่ายแห่หัวตุ้นแห่หัวเอียน ยอดทหารคู่ใจร่วมแท้เก่าดั้งเดิม คุมทหารมาได้16-17 ม้า รู้ว่าโจโฉข้ามแม่น้ำมาเนี่ยก็ข้ามแม่น้ำตามโจโฉมาละ ก็มาเห็นทหารล้อมโจโฉโจหองอยู่ แห่หัวตุ้นแห่หัวเอียนสองคนที่ฝีมือดี พร้อมกับทหารอีก16-17 ม้านั่นแหละ อันนี้เราก็ต้องเดาได้ว่า16-17 คนนี่ก็ล้วนแต่ยอดฝีมือเหมือนกัน จึงพอประคองรักษาชีวิตตัวรอดอยู่ได้นะ